ตกลงฉันรู้แล้วค่ะ ขอบคุณนะ ราชครู ราชครู
ราชครูที่องค์หญิงเรียกนี้ ทำให้กระหม่อมดีใจ พรั่งพรูออกมา กระหม่อมรู้ ว่าไม่ได้โดดเดี่ยว ในโลกประหลาดนี้
อาจารย์ ราชครู
กระหม่อมมู่หวินถวายบังคมองค์หญิง
ทำความเคารพยิ่งใหญ่เลย
ไปทางนู้นเลย บอกแล้วไงคะฉันไม่ใช่องค์หญิง
กระหม่อมก็กล่าวไปแล้ว ท่านคือองค์หญิงของต้าหนิง
ดึกมากแล้วมีธุระอะไรเหรอคะ
อ๋อ กระหม่อมอยากทราบ ว่าท่านอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้ว
อ๋อ ฉันเกิดวันที่ 28 เดือนตุลาคมปี 98 เป็นคนจีนเกิดและโตที่นี่บ้านเกิดคือซูเฉิงปีนี้ฉัน 23
องค์หญิงยังเหมือนอายุ15อยู่เลย มิใช่23
<laughs> เพราะฉันอายุ 23 เล่นเป็นองค์หญิงอายุ 15 ไงคะ
องค์หญิง เห็นท่านไม่สามารถคืนความทรงจำได้ช่างทรมานนัก อยากหาตัวคนปองร้ายท่านกับกระหม่อมให้เจอใจจะขาดบังคับให้ถอนยาพิษแล้วขังไว้ในคุกเพื่อสอบปากคำ
อย่าเศร้าเลยค่ะ ราชครู ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร องค์หญิง ที่แห่งนี้ท่าน เลี้ยงชีพอย่างไร
อ๋อ เมื่อก่อนฉันเป็นล่ามตอนนี้เพิ่งเริ่มถ่ายละคร โสฟูแห่งยุคเป็นเรื่องแรกที่ฉันถ่ายกับอาจารย์มู่
หม่อมมีธุระ ขอทูลลาก่อน
ทำอะไรเนี่ย
ฮะ ใครมาแล้วนะใคร
ใครอ่ะโอ้โหจ้ามาเชียว
พูดถึงโจจริงด้วย
มู่ถิงโจ
จริงโจเหรอ
ดูสิราชาหนังมาที่นี่ด้วยอ่ะ
มาได้อ่ะ
โอ้ยอย่างแย่เลยอ่ะเปล่า
องค์หญิง ขออภัยที่มาช้า เป็นอะไรหรือไม่
ราชครู ไม่เป็นไร อ๋อ ราชครูท่านทำอะไรอ่ะแกออกเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย
มา
ราชครูปล่อยเดี๋ยวนี้นะจะทำอะไร
กระหม่อมไม่อาจทำได้
เอาให้ชัดนะ
จะอะไรปานนั้น
จู่ๆก็มาอุ้มไปเฉย
ตามากเลยอ่ะ
น่าอิจฉาจังเลย ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ก็อดนะสิ
โอ้โห
เป็นดาราดีจริง
ทุกท่านนี่คือเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่สุดที่ฉันนำมามอบให้เชิญราชาหนังมู่มางานแต่งฉัน ราชาหนังขอบคุณที่มาอวยพรเองนะคะฉันเป็นแฟนพันธุ์แท้และเป็นเพื่อนสนิทหมิงเวยค่ะ
หญิงสาวที่มีเล่ห์เหลี่ยม น่ารังเกียจอย่างเจ้ายังกล้าบอกว่าสนิทกับองค์หญิง เจ้าไม่คู่ควร
อะไรกันน่ะโอ้โหสมจริงมากสุดยอดเลย
โอ้หลบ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 
เท่จริงๆราชครูฉันก็ขึ้นรถแล้วแก้มัดให้เถอะนะราชครูมัดแบบนี้มันอึดอัดอ่ะ มันแบบนี้มันอึดอัดเนอะ ราชครูแก้มัดให้ฉันก่อนสิขอร้องละนะ เฮ้ย
พลวี่จีกล่าวเอาไว้ว่าต้องคุมประพฤติองค์หญิงเป็นหญิงสาวแต่ทำตัวไม่เหมาะสมไม่รักษาชื่อทำให้กระหม่อมทุกข์ใจยิ่งนัก
เดี๋ยวนะคือฉันไม่รักษาชื่อตรงไหนไม่ระวังตัวยังไง
องค์หญิงโชว์เนื้อหนังหญิงที่ดีไม่ทำกัน
เสี่ยวเจ้า พูดอะไรบ้างสิ นี่ฉันเรียกว่าโชว์เหรอฮะ
เสี่ยวเจ้าเป็นพลเรือนเหตุใดองค์หญิงจึงไม่ระวัง
เสี่ยวเจ้า คุณพูดอะไรหน่อยฉันไม่ระวังตัวเหรอไม่ระวังตัวยังไง
พวกคุณใจเย็นก่อนเถอะ องค์หญิงก็ทนหน่อยอย่าหุนหันพลันแล่นมีอะไรจะคุยไว้ถึงแล้วค่อยคุยกันนะดีไหมฮะ
ห้ามทำมองนะ
ทำอะไรนะฉันขับรถอยู่นะ
องค์หญิงเป็นอะไรไหม
เป็นสิ ข้อแรก ห้ามคุกเข่าที่พื้นอีก ไม่ว่าตอนไหนก็ห้าม ข้อ2ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันทำอะไรผิดคุณก็บอกฉันได้ เรามาปรึกษาหารือกันอย่างสงบแต่ว่าฉันก็มีสิทธิ์ควบคุมการกระทำของฉันเองในสถานการณ์ที่คุยไม่ได้ก็ห้ามบังคับฉันทำอะไรรวมถึงการแต่งตัวไม่เห็นด้วยก็ช่างเราก็ต่างคนต่างไป
องค์หญิง
เห็นด้วยเหรอ
กระหม่อมรับปากแต่องค์หญิงต้องสัญญาว่าต่อไปจะทำอะไรก็จะต้องแจ้งกระหม่อมก่อน
ค่ะถอยกันคนละก้าว
นอกจากสองเรื่องนี้องค์หญิงอยากให้ทำสิ่งใดอีก
ราชครูฉันเข้าใจว่าคุณเห็นฉันเป็นองค์หญิงแต่ว่าชายหญิงไม่เหมือนกันตั้งแต่นี้ไปคุณจะต้องเย็นชากับฉันให้มากกว่านี้ถ้าไม่พูดได้ก็ไม่ต้องพูดยิ่งการแตะเนื้อต้องตัวยิ่งไม่ต้องไม่งั้นถ้าคนอื่นเห็น
องค์หญิงเชิญพะยะค่ะ
<laughs> ถูกราชครูเอาใจแบบนี้ทำไมฉันเวียนหัวล่ะ
ผู้จัดการใหญ่แบบคุณถูกบังคับทำงานกับนักแสดงคงเหนื่อยสินะ
เดี๋ยวถ้าชินแล้วก็ดีเอง
มากินด้วยกันสิคะ
ราชนิกุลต้องเสวยก่อนพวกกระหม่อมถึงจะนั่งได้
ฮะ
องค์หญิง เชิญพะยะค่ะ
อืม
เฮ้ย ราชครู ฉันเคยบอกไปแล้วไง ว่าทุกวันนี้เราเท่าเทียมกัน ทุกคนนั่งกินข้าวคุยกัน พร้อมหน้ากันได้
มิได้
ฉันเพิ่งเคยเห็นคนโบราณครั้งแรก ให้ตายสิ
ได้ ยังไงวันนี้ฉันก็ว่างอยู่ พวกคุณไม่กิน ฉันก็ไม่กิน
องค์หญิง มิควรเอาแต่ใจ เพราะท่านสูงส่ง
กินข้าวกินข้าว อืม อ่ะ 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 อืม อืม
คุณมีเสื้อผ้าแค่นี้เหรอ
เออ อืม ราชครู คือ
องค์หญิงเลือกได้ตามใจชอบกระหม่อมพกเงินมาพอ
ราชครูมันจะดีเหรอ
อ๋อ
นี่มันสิ้นเปลืองเกินไปนะคะ
ถือซะว่าได้ใช้ชีวิตเน่ะ
ใช้ชีวิตเหรอ
อืม
เป็นชีวิตหรูหราของนางเอกซีรีส์เกาหลีมากกว่า
<laughs> คุณยังไม่รู้นิสัยเขา ถ้าเทียบกับให้เขาเลือกมั่วๆ คุณเลือกเองดีกว่า เรื่องน้อยกว่าแน่
องค์หญิง เชิญ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะเชิญเลยค่ะ
又是阴天，剧情敷衍，什么时候近一点？我很讨厌你总没时间。吃饭聊天，
องค์หญิง เชิญ
心不在焉，反复纠结
ไปเถอะ
อืม
怎么办？那些节点，我要你听见。我想你了，像风，向往远方。我想你了，像雨中下愿望。你温柔脸庞，缱绻了时光，
สวยไปหมดเลย
我念。
ไม่รู้เลยว่าจะเลือกคู่ไหนดี